สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำธุรกิจนะครับ ที่ลงทุน 1 ล้านได้กำไร 500,000 บาทภายใน 3-4 เดือนนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายฝันนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ นั่นก็คือการสร้างบ้านขายนะครับ ข้างหลังผมนี้เห็นไหม วันนี้ก็ยื่นกู้แล้วด้วยหลังแรกนะครับ ทำไมถึงลงทุน 1 ล้านแล้วก็ได้กำไร 500,000 ภายใน 4-5 เดือนนะครับ ผมว่ามีธุรกิจแบบนี้ไหม คือลงทุนล้านหนึ่งแล้ว 4-5 เดือนเนี่ย ไม่ใช่ได้แค่กำไร 500,000 นะ คือได้ทุนคืนด้วยนะครับ <laughs> ครับ คือเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็มีครับ มีเยอะนะครับ วันนี้พูดแต่ข้อดีก่อนเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย <laughs> คือลงทุนล้านต้นๆนะครับ แล้ว 3-4 เดือนนะได้กำไร 500,000 อ่ะ โอ้โห มีธุรกิจแบบนี้อีกไหมนะครับ มีช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ก็หลังเนี้ยวันนี้ยื่นกู้นะครับ อีกประมาณ 7 วันประเมินก็ออกแล้วนะครับ แล้วก็อีกประมาณ 7 วันก็จะนัดโอนแล้วนะครับ ก็บ้านหนึ่งหลังนะครับ บ้านหนึ่งหลังทำแค่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ อย่างผมเฟส2เนี่ย ทำมา 6 เดือนแล้วนะครับ ทำตั้งแต่ 13 กุมภาไม่ใช่13 มกรา วันนี้ก็ 6 เดือนแล้วนะครับ 6 เดือนกว่าแล้ว แต่ว่าไม่ได้แค่หลังเดียวนะ 4 หลังแล้วครับ 4 หลังและ 6 เดือนใช้เวลา 4 หลังเนี่ย นะครับ ถ้า 7 เดือนนะน่าจะจบ 4 หลัง จบแล้วก็ตกหลังละ ไม่ถึง 2 เดือนเลยนะครับ แต่ถ้าทำจริงๆ แต่ถ้าทำหลังเดียวนะ ใช้เวลา ต่ำๆเลยก็ 4 เดือนนะครับ 3 เดือน 4 เดือนนะเสร็จหลังเดียวนะครับ เสร็จปุ๊บโอน ก็ได้ทุนคืนล้านหนึ่งแล้วก็ได้กำไรกลับมา 500,000 นะครับ ดูแล้วสวยหวานหอมหวานใช่ไหมแต่ว่ามีปัญหาก็มีเยอะครับ แต่ว่าติดปัญหาอะไรก็แก้แก้แก้ไปนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ ทำไมถึงลงทุนล้านหนึ่งนะครับ อย่างที่ดินแปลงนี้แล้วกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ เฟส2เนี่ยผมไม่ได้ซื้อที่ดินนะครับ มัดจำนะครับ มัดจำที่ ผมมัดจำที่ดินเฟส2เนี่ยมันมีทั้งหมด5แปลงนะ5แปลง มัดจำไป 400,000 บาทนะครับ ก็เจ้าของที่ก็ใจดีนะครับ ให้เรามัดจำนะครับ แล้วพอเราสร้างบ้านเราขายได้นะครับ เราก็ไปโอนพร้อมกัน เพราะว่า ชื่อที่ดินอาจจะเป็นของเจ้าของอยู่นะครับ แล้วก็ไปโอนพร้อมกัน เจ้าของที่ก็ได้ค่าที่ดิน เราก็ได้ ค่าบ้านส่วนต่างไปนะครับ อย่างหลังเนี้ยผมมัดจำไป100,000ไม่ถึงแสนนะ เพราะว่า5แปลงมัน 400,000 ประมาณ 70,000 แล้วกันอะเนี่ย มัดจำ 70,000 นะครับ แล้วก็ก่อสร้างนะ ก่อสร้างบ้านหลังเนี้ย นะครับ ผมสร้างเฉพาะตัวบ้านบวกรั้วเนี่ยอยู่ที่1 ล้านบาท 1,500,000 นะครับ 1,500,000 1,050,000 ไม่ใช่พูดผิด ตัวบ้านอะ ตัวบ้าน800,000ตัวบ้านที่ทำเนี่ยนะตัวบ้านได้บ้านได้โรงรถด้วยนะ ได้บ้านได้โรงรถแล้วก็ได้เทพุ่งเทพื้นรอบบ้านนะครับในงบ800,000เนี่ยนะ บ้าน73ตารางเมตรนะครับใช้งบ800,000นะครับ ตอนแรกอะตั้งไว้ตัวบ้านเนี่ย 12,000 ตารางเมตรละ 12,000 ตัวบ้านผมมัน73ตารางเมตรนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ800,000กว่า นะครับ800,000กว่า แล้วผมก็บวกโรงรถบวกเทพื้น บวก ท่อเขาเรียกว่าบ่อพักรอบบ้านอะไรพวกเนี้ย บวกไปอีก100,000นะครับ มันตกแล้วตัวบ้านเนี่ย1,000,000นะครับตอนแรกที่คิดไว้นะคิดไว้อะตัวบ้าน1,000,000นะครับแล้วก็รั้วอีก150,000 บาท ก็ตก 1,150,000 บาทนะครับแต่ทำจริงๆแล้วมันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึงนะครับ มันตกแล้ว800,000เองนะครับตัวบ้านบวกรั้วบวกพื้นบวกอะไรเนี่ย800,000แล้วก็รั้วอีก150,000นะครับ รั้วเนี่ยรั้วอีก150,000ก็เป็น800,000เฮ้ยไม่ใช่900,000บ้านบวกโรงรถบวกพื้น ตัวบ้านอะไรพวกเนี้ยบวกพื้นบวกอะไรเบ็ดเสร็จแต่900,000นะครับ ตอนแรกคิดไว้มัน1,000,000แต่ว่ามันถูกกว่าการ100,000ทำจริงๆแล้วถูกกว่านะครับก็คุมงบได้ดีนะครับ ตัวบ้าน900,000แล้วก็รั้วอีก150,000รวมกันเป็น1,050,000 บาทนะครับ 1,050,000นะครับ บวกกับที่ดินค่าที่ดินที่เรามัดจำไปอ่ะ70,000นะครับ ก็เป็น1,120,000 บาทนะครับ ในการลงทุนบ้านหลังนี้ของผมคือ1,120,000 บาทนะครับ แล้วก็จะโอนเร็วๆนี้นะครับน่าจะต้นเดือนหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็วันโอนเราก็จะได้กำไรมาบวกทุนด้วยนะครับ อ่ะสมมติเนี่ยผมขาย229หลังเนี้ยนะขาย229ลบค่าโอนในวันโอนเนี่ย100,000ก็เป็น219ก็เหลือ219 219หักค่าที่ไปไม่ถึง400,000นะประมาณ370,000นะครับ ผมคิดไว้แล้วมันเหลือประมาณ1,800,000นะครับ1,800,000คือเราลงทุนไป1,000,000ได้กลับมา1,800,000อะไรเงี้ยนะครับ ลงทุนไป1,000,000ได้กลับมา1,800,000 1,700,000อะไรเงี้ยก็ได้กำไรประมาณ 5-6 แสนนะครับ เนี่ยก็ เป็นธุรกิจที่แบบ เข้าท่านะ <laughs> ลงทุน1,000,000ได้กำไร500,000นะครับทำได้จริงนะไม่ได้ขายฝันนะครับ แต่ว่าเรื่องง่ายเรื่องยากเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับก็กว่าจะหาที่ดิน กว่าจะสร้างเสร็จก็ไม่หมู่ครับแต่ของผมมันเฟส2แล้วนะครับก็ค่อนข้างง่ายหน่อยนะเฟสแรกอะผมค่อนข้างปวดหัวเลยเพราะว่าต้องดูงานเองทุกอย่างเลยเฟส2เนี่ยไม่ค่อยทำอะไรแหละนะ คือเราช่างเราเริ่มรู้แล้ว ช่างเราเริ่มได้ช่างดีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องดูงานเยอะนะครับ วันๆก็มาแค่ตอนเย็นนะครับเนี่ยมาตอนเนี่ย5 โมง6 โมงเนี่ยมาดูมาช่างก็จะกลับกันหมดแล้ว <laughs> ก็ผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยไงนะครับทำธุรกิจทำอะไรตอนกลางวันเราก็ทำธุรกิจของเราอะไรเงี้ยนะครับ ตอนเย็นเราก็มาดูหน้างานนะครับ เนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใกล้จะเริ่มสอนแล้วนะครับ ไม่กี่วันแล้วนะครับ สอนวันที่ 4 กรกฎานี้นะครับ ถึงวันที่ 8 นะเรียน 5 วันเต็มนะวันละ 1 ชั่วโมงนะครับ ใครอยากเรียนรู้เรื่องการสร้างบ้านขายนะ บอกทุกเทคนิคเลยนะ บอกก่อนไม่มีทุนก็ทำได้นะครับ มีทุนก็เริ่มง่ายนะครับ ไม่ต้องซื้อที่ดินก่อนนะครับ มีเทคนิคบอกให้นะครับ มีสัญญาต่างๆ ให้ทุกอย่างนะครับ มีหนังสือให้นะครับ เป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับ ว่างๆ แวะเยี่ยมชมโครงการกันได้เลยครับ คุ้มแน่นอนครับ ราคา 2,900 นะครับ รีบเลยครับ